วันที่ สิบ และ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่เยาวราชนะครับจะมีการจัดงานตรุษจีนครับเพราะฉะนั้นทางสน.พระพาชัยสองเนี่ยเขาก็เลยแจ้งประชาสัมพันธ์เขาจะมีการจัดเส้นทางการจราจรนะฮะโดยปิดการจราจรถนนเยาวราชนะครับปิดตั้งแต่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรตินะจนถึงแยกราชวงศ์เลย ปิดทั้งเสาร์อาทิตย์นี้นะครับท่านผู้ชมฮะแต่ไม่ได้ปิดทั้งวันทั้งคืนนะครับปิดตั้งแต่บ่ายสามจนถึงเที่ยงคืน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลี่ยงเส้นทางไปที่ถนนพระรามสี่เลี้ยวซ้ายเข้าถนนมิตรภาพไทยจีนเข้าถนนเจริญกรุงเลี้ยวขวาเข้าทรงวาดตลอดสายนะฮะแล้วก็เลี้ยวขวาใช้ถนนราชวงศ์เลี้ยวซ้ายที่แยกราชวงศ์เพื่อเข้าใช้ถนนเยาวราชเลี้ยวซ้ายที่แยกวัดตึกใช้ถนนจักรวรรดิมุ่งหน้าสะพานพระปกเกล้านะครับหรือไม่ก็ใช้ถนนพระรามสี่เลี้ยวขวาที่แยกหม้อนะฮะ ที่แยกหม้อมีใช้ถนนมิตรพันธ์เลี้ยวซ้ายที่วงเวียนยี่สิบสองนะใช้ถนนไมตรีจิตมุ่งหน้าห้าแยกพระพาชัยเข้าถนนหลวงแล้วก็อีกหลายจุดเอาเป็นว่าอธิบายแบบนี้มันมองไม่เห็นมากนะท่านผู้ชม ลองดูแล้วกันเข้าไปในเว็บไซต์ของทางตำรวจจราจรเนี่ย นะฮะกองบังคับการตำรวจจราจรหรือไม่ก็เขาจะมีสายด่วนของเขาอยู่
ค่ะ
นะครับหรือไม่ Google Map ฮะสะดวกสุด